ค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐการ นาวารัตน์ เป็นตัวแทนจากวิทยาลัยศิลปหัตถกรรมนครศรีธรรมราชค่ะ วันนี้จะมานำเสนอชิ้นงานแจกันหัตถศิลป์ลายทองค่ะ แจกันหัตถศิลป์ลายทองเป็นแจกันที่กลึงไม้ โดยการนำงานสลักดุล งานฉลุ และงานลงรักปิดทอง มาประดับด้วยลวดลายเถาวัลย์ดอกพุดตาลค่ะ ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ของงานหัตถศิลป์
เออ พูดเลยครับพูดเลย
เป็นผลิตเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ทางด้านหัตถศิลป์ที่ทรงคุณค่า มีแรงบันดาลใจในการทำนะคะ ก็คือเรื่องเราจะแกะสลักเรื่องราวแบบนูนต่ำลงบนเครื่องเงินเครื่องทอง มาประดับด้วยลวดลายเถาวัลย์แล้วก็การลงยาสี การลงรักปิดทอง เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับชิ้นงานค่ะ ซึ่งถือเป็นชิ้นงานที่งดงามและทรงคุณค่าของจังหวัดนครศรีธรรมราช ตัวชิ้นงานของเรานะคะ มีทักษะหลักในการทำห้าทักษะด้วยกันค่ะ ก็คือ หนึ่ง ทักษะการสลักดุล สอง ทักษะการลงรักปิดทอง สาม ทักษะการฉลุลาย สี่ ทักษะการประดับอัญมณี และห้า ทักษะการลงยาสีค่ะ
<coughs> ว่า อืม
เอ่อสำหรับผลงานนะคะ
ฆาตการ
ก็ได้เป็นตัวแทนไปประกวดที่มก.สงฆ์นะคะ แล้วเราก็ได้รับรางวัลเหรียญทองมานะคะ และ แล้วก็อีกรางวัลหนึ่งก็คือรางวัล Special Award ค่ะ
ครับผม
ซึ่งได้รับรางวัลเพื่อไป เพื่อเป็นตัวแทนไปประกวดที่ประเทศอังกฤษค่ะในงาน
แต่
Expo ค่ะ
แต่คิดว่าคงไม่หยุดแค่นี้มั้ง จะ จะ เอ่อ ต่อใช่ไหม?
ใช่ค่ะเราจะเดินทางต่อค่ะ
อ๋อ <coughs> อืมแล้ว
เพราะว่าผลงานมี มีคุณค่ามากค่ะ
อ๋อ ว่า เหรอ?